คอลัมน์คันปาก ยังไม่เจรจา ช่วงนี้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ยังปิดสมัยประชุมอยู่และจะเปิดในวันที่ สาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เหล่า สสที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เป็นหลัก ตอนนี้ก็เจอที่รัฐสภายากขึ้น นอกจากจะมีการประชุมของคณะกรรมาธิการต่างๆ ซึ่งการประชุมคณะกรรมาธิการส่วนใหญ่จะประชุมกันในวันพุธและพฤหัสบดี และ สสที่อยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เข้าร่วมประชุมทางออนไลน์เป็นส่วนมาก ซึ่งกรรมาธิการบางคณะก็มีการถ่ายทอดสด ก็สามารถทำให้ประชาชนรับรู้ในการประชุมได้ ล่าสุด ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภา ได้เจอหน้ากับรัฐมนตรีนิม จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่กำลังเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรวุฒิสภา ซึ่งในระหว่างที่กำลังรอเข้าห้องนั้น นิมได้นั่งที่โซฟาหน้าห้องประชุม พร้อมพูดคุยสบายๆกับผู้สื่อข่าว โดยได้ถามถึงเรื่องที่เจ้าตัวชอบดื่มน้ำอัดลมว่า ภรรยาให้สั่งลดน้ำอัดลมหรือไม่ ทางจุลพันธ์ได้ตอบกลับว่าให้ลด และผู้สื่อข่าวจึงได้ถามกลับไปอีกว่า ให้ลดน้ำหนักด้วย หรือลดน้ำอัดลมอย่างเดียว งานนี้จึงได้คำตอบกลับทันทีว่า เริ่มที่ลดน้ำอัดลมก่อน ยังไม่เจรจาเรื่องลดน้ำหนัก โดยทางผู้ติดตามได้ส่งขวดน้ำดื่มให้พอดี และผู้สื่อข่าวได้ถามอีกว่า ลดน้ำอัดลมได้หรือไม่ ทางเจ้าตัวที่กำลังจะดื่มน้ำก็ชูขวดน้ำขึ้นมา พร้อมบอกว่าได้ได้เริ่มลดแล้ว ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่เจ้าตัวเข้าประชุม ก็เปลี่ยนเป็นโหมดจริงจังทันที เรียกได้ว่าเมื่อถึงหน้าที่ก็ทำเต็มที่ แต่เมื่อถึงเวลาชิวๆ เจ้าตัวก็พูดคุยอย่างสนุกสนาน แม่แม่เชื่อแล้วว่าผู้สื่อข่าวบางคนบอกว่าจุลพันธ์เป็นรัฐมนตรีที่เข้าถึงง่าย พูดเรื่องอะไร เจ้าตัวก็สามารถพูดคุยต่อได้อย่างสนุกสนาน แต่เมื่อถึงเวลาทำงาน เจ้าตัวก็ทำอย่างเต็มที่ ว่าแต่อย่าลืมเรื่องรักษาสุขภาพนะ ยังไม่ได้เจรจากับภรรยาก็รีบๆเจรจาเสีย